สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันเสาร์เข้าสู่วันอาทิตย์นะคะมาแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณ FC นะคะ โทรมาดูไพ่ส่วนตัว 2 ท่านนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ finish นะคะ พรุ่งนี้งดรับคิวนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุข ขอบคุณจักรวาลที่เหวี่ยงกัลยาณมิตรดีๆ มาให้นางฟ้าได้ชื่นใจ ใจฟูทุกวันเลยนะคะ ถึงจะแบบว่าไม่ค่อยว่าง แต่ก็ยังหาเวลามาทำคลิป Timeless Random ฟินๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะอ่านไพ่แบบเบาๆ สบายๆ กับพลังงานไพ่3ใบนะคะ โดยชื่อ topic คือ ความคิดถึงจากใครนะ ใครกันเนี่ยส่งความคิดถึงให้คุณผู้ฟังของนางฟ้าเลยณบัด now ตอนนี้เลยนะคะ พลังงานใบแรกนะคะออกมาเป็นพลังงานของ Chariot นะคะ พลังงานของ The Empress นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ The Sun นะคะ เป็นไพ่ Major Arcana ทั้ง 3 ใบเลย Chariot The Empress The Sun พลังงานของมวลมหาธาตุน้ำ 371 มีนากรกฎาพฤศจิกาธาตุไฟ 482 ราศีธนู ราศีเมษ ราศีสิงห์ เขาทำไมถึงได้คิดถึงคุณอยู่ล่ะตอนนี้ เพราะอะไร เพราะว่าหัวใจของเขากับคุณเนี่ยมันห่างกันหรือเปล่านะ เอ๊ะ อาจจะเป็นร่างกายหรือเปล่าที่ห่างกัน แต่ว่าจิตวิญญาณ ความรัก ความเสน่หาที่มีให้คุณเนี่ยมันเยอะมากเลยค่ะ ณ วันนี้เวลานี้วินาทีนี้เลย เขาอาจจะนอนไม่หลับ เอามือ เอาเท้าก่ายหน้าผาก โอ้ย คุณเนี่ยมันแบบ on top เลยอะ number one เลย เป็นระดับแบบ The Empress อะคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกหรือว่าไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานของคนคนนี้วันศุกร์วันอาทิตย์วันอังคารวันพุธวันจันทร์นะคะ เขาอยากบอกว่า รักทางไกล ถ้าหากว่าเธอมองว่าเราเป็นคนทางไกลนะคะ เขาอะอยากให้คุณรู้ว่าหัวใจของเขาเนี่ยมันใกล้คุณมากเลย เราต่อให้เพิ่งวางสายกันนะคะ หรือไม่ได้คุยกันกี่วันล่ะ Chariot เลข7 7 ชั่วโมง 7 นาที 7 วัน หรือบางคนอาจจะไม่ได้คุยกันมาสัก มีพลังงานของ7 สัปดาห์นานสุดนะคะ เขายังบอกว่า ค่ำคืนนี้หรือค่ำคืนไหนๆ ฉันก็ยังคิดถึงเธอห่วงหาอะไร ฉันไม่อยากจะบอกใครเลยว่าฉันน่ะเป็นบ้าเป็นบอกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรามากๆ Chariot The Empress The Sun เขานะคะหวงคุณมากๆเลยความเป็น The Empress ของคุณ คุณอาจจะเป็นคนเก่ง strong สวยหล่ออยู่ได้ด้วยตัวเองแบบ perfect อ่ะ คุณ perfect มากๆในสายตาเขา และถ้าหากว่าเขาเป็น The Sun เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ The Sun กับ The Empress อะ The Best Number One น่ะ คุณเนี่ยเปรียบเสมือนราชินีน้ำนะคะ The Empress เปรียบเสมือนราชินีน้ำ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่อบอุ่นอ่อนโยน โปรไฟล์ดี มี FC มากมาย มี connection ดีๆ มีชาติตระกูล หรือบางคนอาจจะมีแสงในโซเชียล อาจจะทำงานเกี่ยวกับโซเชียล และเขาก็เช่นกันความเป็นแบบ The Sun น่ะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเจ้าชู้ สายเปย์ใจดี ขี้หึงขี้หวง ตอนนี้เขาเลยรู้สึกว่าการเดินทางมันเป็นอุปสรรคต่อความรักของเรา แต่ว่าหากแม้ว่าเราไม่ได้แบบว่าเจอกันทุกวันทุกวี่ แต่ฉันเนี่ยแค่ได้ยินเสียงเธอได้ส่องได้มองเธอในโซเชียลเนี่ย ไม่ว่าคุณโพสต์อะไรนะ คนคนนี้จะกระโจนเข้ามาคนแรกเลย อาจจะไม่ได้แบบคอมเมนต์ take action กดหัวใจส่องสตอรี่ แต่เขาเนี่ยแบบถ้าคุณเด้งมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห ส่องปั๊บเลยค่ะนะคะ เขาเนี่ยทำตัวเป็นกล้องเลยกล้องส่องทางไกล กล้องส่องใจให้คุณรู้ว่าเขาไม่หายไปไหนจากคุณเลยนะ ยังคงวนเวียนวนเวียนนะคะ คนที่คิดถึงคุณอยู่เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ เขาอาจจะเกิดปีมะนะคะ มันเป็นไพ่ของม้ารบศึกนะคะ The Chariot ก็อาจจะเกิดปีมะเมีย มะแม่ มะเสง มะโรงนะคะ ชวดนะคะ กุนจอนะคะ ฉลู ไก่ได้ เขาอยากบอกว่า ความคิดถึงที่ฉันส่งให้เธอทุกวันทุกเวลาเนี่ย ต่อให้เราเนี่ยต่างคนต่างมีหน้าที่ มีภาระ มีแบบสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเนี่ย เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าฉันน่ะจะนอกใจเจ้าชู้ หรือจะปันใจให้ใคร เธอต่างหากล่ะที่มีใครต่อใครอยากจะเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอยัดเยียดสิ่งดีๆ อยากจะแย่งเธอไปจากฉันนะคะ เขาแบบความหวงที่มันมีมากอะนะ ด้วยพลังงานถ้าคุณเป็นชาวธาตุน้ำเขาเป็นชาวธาตุไฟ พลังงานคุณเนี่ยมันน่าหึงหวงอะคุณเซ็กซี่ พลังงานไพ่ของ The Empress ใบนี้นะคะ <coughs> ผู้หญิงคนนี้นะคะมีเรือนร่างที่งดงามเซ็กซี่ อกอึ๋ม เอวคอด สะโพกผาย หน้าสวย ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ด้านหน้า เขามองว่าคุณสวยที่สุด น่ารักที่สุด <coughs> เขาเนี่ยคิดถึงเสียงอันออดอ้อน มีเสน่ห์หวานแบบเหมือนระฆังร้องงางงางคุณเนี่ยจะเป็นคนที่หัวเราะอร่อย ทำตัวน่ารักแบบอะไรเกี่ยวกับคุณนะมันทำให้เขาแบบใจฟู ฮ่า ขนาดเขาเป็น The Sun เขายังรู้สึกว่าคุณเนี่ยดับ The Sun ได้อยู่หมัดเลย แบบพลังงานความน่ารัก ความเซ็กซี่ ความแบบว่าเป็นตัวของตัวเองของคุณเนี่ย เอาใจมัดใจ The Sun ชาวธาตุไฟอย่างเขาได้อยู่หมัดเลยนะคะ เขาคนนี้อยากบอกว่าคุณเนี่ยที่สุดของแจ้แล้ว แต่มาวันนี้เราต้องพรากจากกัน ไม่รู้นะว่าคุณกับเขาอาจจะนัดเจอกันในอีก ความเป็น The Empress หมายเลข 11 อะเนาะ หมายเลข 11 เดือน 11 อีก 11 ชั่วโมง หรืออีก 11 วัน เขาอาจจะเดินทางควบม้าควบรถนั่งเครื่องบิ่งบึงมาหาคุณก็เป็นไปได้ เพราะว่าต้านต่อไฟเสน่หา ต้านต่อไฟพิศวาสไม่ไหวแล้วนะคะ เขาอยากบอกว่าตอนนี้อกจะแตกตายแล้ว เพราะว่าอยากเห็นหน้าคุณ อยากอยู่ใกล้ๆ อยาก skinship อยากนัวเนียคลอเคลีย และถ้าหากว่าคุณกับเขางอนกันนะคะ ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งชอบขับรถชอบออกเดินทาง อารมณ์ร้อนนิดนึง ความเป็นธาตุไฟของเขาอาจจะเป็นคนใจร้อนอยากเจอเร็วๆ คุณผู้ฟังก็อาจจะแบบมี passion มีแบบกำแพง มี space ว่าแบบ อย่าพึ่งสิใจเย็นๆสิ เดี๋ยวแบบ <coughs> อีก 2-3 วันหรือสัปดาห์หน้าหรืออีก 11 วันค่อยเจอกันก็เป็นไปได้ 7 วัน 11 วัน แต่เขาก็เหมือนแบบไม่ไหวแล้วว่ามันทนไม่ไหว มันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นน่ะ ขอขับรถไปหาได้ไหมอ่ะ ประมาณว่าถ้าเขาอยู่เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่จันทบุรี อุดร อุบล ชัยภูมิ สระบุรี หรือว่าภาคเหนือภาคใต้อ่ะ กรุงเทพก็แค่หน้าปากซอย บ้านคุณก็แค่หน้าปากซอยเนี่ยแหละค่ะ พลังงานของใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ คนที่เป็นราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีกรกฎนะคะ พลังงานของคนคนนี้ลึกสุดใจอยากบอกคุณว่า ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพลังงาน The Sun นะคนที่เป็นแบบว่าตัวหนึ่งตัวตึงขององค์กรตัวท็อปของกลุ่มแก๊งเพื่อนฝูงเขาเนี่ยจะยอมศิโรราบให้คุณแค่คนเดียว เขารักคุณมากจริงๆ คุณตรงปกตรงสเปคโดนใจเขามากจริงๆนะคะ น้ำเสียงรอยยิ้มเส้นผม curve ของ body ของคุณมันช่างแบบว่าโอ้เรียกร้องความเฮื่อนกระหือรือของเขาที่อยากจะทำให้เขาอยากจะ take action มาหามาดูแลมาเอาอกเอาใจป้อนข้าวป้อนน้ำ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ ยอมศิโรราบให้คุณแค่คนเดียวจริงๆ กับคนอื่นเขาจะรู้สึกแบบถ้าเขาเป็น The Sun ใช่ป่ะ เป็นแบบบอสหัวหน้าเจ้านายเขาก็แบบดุดันในโซเชียลก็ไม่ค่อยแบบว่าจะไปคอมเมนต์ไปอะไรใคร แต่เมื่อคุณโพสต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในโซเชียลเขาจะเข้ามาส่องแล้วก็มองแบบหึหึคุณห้ามเช็คเรตติ้งนะ อย่าคุยกับใครเยอะนะ อย่าแต่งตัวโป๊อย่าแบบว่าโพสต์อะไรเยอะแยะนะ เขาห่วงนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันแบบขับรถไปไหนด้วยกันก็อาจจะชอบเอามือแบบจับมือคุณมาหอมมาดมเอามือลูบหัวคุณว่าแบบอย่าใช้แบบเสน่ห์เยอะนะพี่ห่วงนะ น้องเป็นดั่งแก้วตายาหยีเป็นยอดกัลยายาใจของพี่นะคะ เขาอาจจะแบบพูดสรรเสริญเยินยอชมคุณให้คุณเคลิบเคลิ้มส่วนคุณผู้ฟังก็แบบรู้ก็แค่โพสไปอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะคะ คุณผู้ฟังก็รักเขา รักเขาอะนางฟ้าเราก็แค่อยากรู้ว่าเขาจะหึงจะหวงหรือเปล่า เขาหึงเขาหวงเขาแคร์เขาคิดถึงแล้วเขาแบบเว่นเวอร์กับคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่อ้อมีปีขานออกมาด้วยนะคะ ปีขานปีจอ เขาอยากบอกว่า ทำยังไงดีอะเมื่อไหร่เราจะร่วมหอโรงลง เมื่อไหร่เราจะแบบว่าร่วมเรียงเคียงหมอน แบบมั่นหมายอยู่ด้วยกันย้ายมาอยู่ด้วยกันใจเขาตอนนี้อยากจะดูแลคุณจะแย่อยู่แล้วนะคะ อยากจะให้คุณมาเป็นว่าที่ป้าป๊าหม่าม้าอยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าคุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรหรอกแค่ดูแลเลี้ยงลูกให้เขาก็พอแล้วเขาเนี่ยจะเป็นคนหาเงินให้คุณเอง หาเงินมาถมคุณ คุณอยากจะทำอะไรช้อปปิ้ง ทำอะไรปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกได้หมดเลย คนคนนี้ความเป็น The Sun ของเขาอะเขาเก่ง strong มี connection แล้วก็มีคนแบบว่าอยากจะแบบ ดิวธุรกิจกับเขามากมาย คุณอาจจะคบนะคะคบกับคนที่มี passion ในการแบบว่าเป็นเจ้าของกิจการขายอสังหาหรือว่าเป็นนักรับเหมาก่อสร้างข้าราชการนักการเมืองตำรวจทหารก็เป็นไปได้ มีองค์กรมากมายที่แบบว่าคลั่งไคล้ crazy แล้วก็ยกยอปอปั้นเขานะคะ เพราะว่า The Sun น่ะชี้นิ้วสั่งเลยระดับแบบว่า big big เลยนะคะ คุณดิวกับใครก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าบุคคลที่นางฟ้าพูดไปกำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆเลยนะคะ ตัว D ตัว P ตัว T ตัว R ตัว N ตัว Y ตัว O นะคะ ตัว J นะคะ ตัว M ตัว P ตัว Q W Z นะคะ เขาอยากบอกว่าเขาอะ ไม่เคยที่จะแบบว่าแบบทุ่มเทหรือว่าอยากจะผูกมัดใครเหมือนคุณเลยนะ คุณเนี่ยเป็น number one จริงๆอ่ะคุณเปรียบเสมือนคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรปราบพยศ ปราบความเจ้าชู้ หักเขี้ยวเล็บเขาอยู่หมัดเลย เขาทำตัวเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นจระเข้อะไรเงี้ยแบบ ทำตัวเป็นแบบว่าคนที่เจ้าชู้ดูโปรไฟล์ดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้นะคะ เขี้ยวจระเข้เนี่ยคุณหักหมดเลย ตอนนี้กลายเป็นจิ้งจกตุ๊กแกไปเลยทีเดียวเชียว <laughs> พลังงานของเขาอยากจะบอกว่าไม่เคยยอมใครเท่าคุณเลยนะ FC ของนางฟ้านะคะ เขาอยากบอกว่าก็ไม่รู้สิตอนนี้คิดถึงจังเลย หวังว่าคุณจะตื่นมาฟังคลิปนี้แล้วก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากๆจากใจเลย อยากจะควบรถควบม้านั่งเครื่องวิ่งจ็อกกิ้งมาหาคุณที่บ้านถ้ามันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นสายสปอร์ตสายชิลอยู่ด้วยกันก็แบบว่าชอบออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์หรือว่าชอบเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติ ล่าสุดคุณกับเขาอาจจะเพิ่งไปทะเลด้วยกันมาเขาเลยรู้สึกว่าอุ๊ยจังหวัดนั้นทะเลก็สวยนะเบื่อโซนนั้นเราไปโซนนี้กันไหมนะคะ moment ความ passion สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณที่ผ่านมาครั้งล่าสุดเนี่ยมันติดตราตรึงใจ มันมัดใจ มันครอบครองสี่ห้องหัวใจเขาได้หมดแล้ว เขาอยากบอกว่าถ้าไม่คิดถึงเธอแล้วจะให้พี่ไปคิดถึงแมวที่ไหนล่ะคะนะคะ นี่คือพลังงานของใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ราศีสิงห์ราศีเมษนะคะ ราศีธนู มีนกรกฎพิจิกนะคะ และเขาอยากบอกว่าที่หนึ่งในดวงใจมอบให้เธอหมดแล้วหัวใจดวงนี้นะคะ มีดวงเดียวคุณนั่นแหละที่เป็นคนได้ ต่อให้บ้านเราไกลกัน แต่ว่าความผูกพัน ความแน่นแฟ้น ความแบบว่าสนิทสนมเนี่ย มันแบบเหมือนอยู่ด้วยกันเขาอยากจะแบบเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณทุกเวลา แต่ว่าด้วย passion ที่คุณก็แบบเก่งเลิศอ่ะ เขาก็เก่งเลิศอ่ะ ต่างคนก็ต้องมีบริบทในการใช้ชีวิตแต่ละวันเขาอยากบอกว่าต่อไปนะทริปถัดไปหรือว่าครั้งหน้าที่เขาได้เจอคุณ เขาก็จะยัดเยียดความสุข ไฟรัก ไฟเสน่หา ไฟสวาท ไฟลุกให้คุณแบบว่าจดจำตราตรึงเขาไปเช่นกันนะคะ นี่คือพลังงานของใครกันเอ่ย คอมเมนต์บอกนางฟ้าด้วยนะคะ มีพลังงานของผู้หญิง ผู้ชาย สายหื่นนิดๆ ชอบ skinship ชอบนัวเนีย ชอบตัวติดคุณ ชอบเปย์ชอบ offer ชอบแบบว่าประเคนนั่นประเคนนี่ให้ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ไฟน้ำออกมาแค่สองธาตุ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ